บ้าได้จริงๆสวัสดีลูกพี่ ลูกพี่เอากับผมเปล่า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Phum Wave Zing อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดูลิงนะครับ ไม่ใช่ครับวันนี้เราจะเข้าเมืองกันนะครับ เราจะเอาโน้ตบุ๊กนะครับไปซ่อมนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนมันซ่อมให้นะครับ ช่วงนี้ตัดต่อคลิปไม่ค่อยสนุกเลย ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเลยไม่สนุกอ่ะต้องเอาไปซ่อมนะถ้าเสียงลมเข้าขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งตั้งไมค์มาใหม่นะครับ วันนี้ก็จะรู้สึกแบบว่าดีดๆหน่อยนะครับ นานๆที่ได้ขี่รถไกลๆนะครับนี่ก็ในรอบ3 เดือน4 เดือนแล้วนะครับ ที่ว่าได้ออกมานอกบ้านไกลๆนะครับ มันก็จะดีดแบบนี้นะครับ เย็ดเก้ ก็เรามาดูกันไปเรื่อยๆยาวๆเลยนะครับ วันนี้ เลนซ้ายครับเลนซ้ายผ่านตลอด ไปก่อนเราไว้รุ่นโอ้โหเท่ไม่อย่างชอบอ่ะ ก็ระยะทางจากบ้านผมไปในเมืองนะครับ ก็ประมาณ 60 ประมาณ 60-70 กิโลนะครับ ก็ยาวๆไปครับรอเลยพี่ เฮ้ยลูกพี่ผมไปก่อนลูกพี่ ลูกพี่ผมขอไปก่อน ลูกพี่โอ้โหลูกพี่โอ้โหลูกพี่ เจ็ดเท่ลูกพี่ ลูกพี่ทำไมไม่รีบเลี้ยวลูกพี่ โอ้โหพอผมนี่ใกล้ถึงลูกพี่เลี้ยวเลยโอ้โหเย็ดเค กูถ่ายอยู่ไหมวะ กูกดกล้องถ่ายยังวะ ดูแป๊บดูแป๊บ ดูแป๊บดูแป๊บ เฮ้ยถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ไปต่อไปต่อ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ เติร์ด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  ว่าไงวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นมากับแม่นะครับ เดิมๆครับแช่ไปเลยครับไม่ต้องกลัวนะครับ เดิมๆ กล้องมันตรงไหมวะ ไฟแดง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  ร้อน ให้ตายเถอะทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้เนี่ยโอ้ไม่นะ ฉันไม่ได้ทาครีมกันแดดมาด้วยสิให้ตายเถอะ โอ้ มันอากาศอะไรกันทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ยโอ้ยตายเถอะทุกคน ดูผมสิ ผมกำลังขี่รถท่ามกลางแสงแดด ที่ร้อนระอุ โดยประมาณ147องศาทุกคนโอ้ยตายเถอะ โดยที่ผมผิวหนังผมไม่เป็นอะไรเลย เพราะผิวหนังผมทำมาจากแร่ไวเบเนียม นำเข้ามาจาก ประเทศวากันดานะทุกคน เพื่ออะไรของกูเนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะอากาศร้อนทำให้คนบ้าได้จริงๆสวัสดีลูกพี่ ลูกพี่เอากับผมเปล่า บุกคุยกับใครครับเนี่ย เปิน โอ้โหอากาศร้อนมาก โอเค โอ้ยตายเถอะโอ้ไฟแดงอีก เราจะต้องขี่สโลว์ไปก่อนนะทุกคนไฟแดงอ่ะนั่นไงเขียวแล้ว โอ้มันเขียวแล้ว มันเขียวแล้วไปเลย ไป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  โอ้สาว ไอ้สวัสดีจอรี่ นายขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ ทำไมกูดีจังวะ โอ้ โห มาแล้ววะ มาว่ะ โอ้กระบะดีเซลยังสู้ผมไม่ไหวนะครับตอนนี้นะครับ หยอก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  โอ้โห นี่มันถนนหรืออะไรกันน่ะ ให้ตายเลยฉันสั่นไม่หยุดเลย บ้าเอ้ย ถ้าเสียงลมเข้าหรือว่ามีเสียงลมรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะผมเพิ่งเซ็ตคอมเอ้ยพี่เปิดไฟเลี้ยวพี่จะเลี้ยวหรือเปล่าเนี่ยโอ้ ผมขอไปก่อนนะพี่ โอ้ยทุกคนโอ้ ถนนมันโอ้โห <laughs> เป็นอะไรวันนี้กูเป็นอะไรวันนี้วันนี้ อะไรไฟกระพริบอะไรวะเฮ้ย ไฟอะไรกระพริบวะเฮ้ยเอาเฮ้ย ไฟอะไรวะ ไฟอะไรวะ โอ้โหไฟอะไรวะพี่ ไฟอะไรอ๋อ ผมรู้แล้วพี่นี่เองโอ้ผมตกใจหมดเลยพี่รู้เปล่าผมตกใจหมดเลยเนี่ยขอให้ตายเถอะ โอ้ คลิปนี้โอ้ยไปเยอะแล้วทุกคนโอ้โหวันที่มันมากับดวงจริงๆเลยผู้ชายคนนี้เนี่ยโอ้โห โอ้ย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  บ้าจริงโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย หิน ว้าวโดนหินทุกคน หินกระเด็นใส่ขาผมโอ้ยตายแล้ว เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยรถเพิ่งล้างรถเพิ่งล้าง รถเพิ่งล้างทุกคนโอ้พี่ไม่พี่อย่าไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราต้องเคารพกฎจราจรนะครับทุกคนครับโอ้อะไรเนี่ยกูเสียหลังเหลือเกิน โอ้พี่อย่าคำรามผมเสียว 7K 10 ล้อมาข้างหลัง ไปแล้ว เฮ้ยเครื่องคนลอยลายให้ตายเถอะ โอ้โหน้ำ เดี๋ยวกูต้องรีบเวลาไฟเขียวแล้วก่อนวางแผนไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเวลาไฟเขียวแล้วเราก็ต้องรีบออกไปก่อนแล้วก็ออกไปทางขวานิดหนึ่งนี่แหละกูจะได้หลบน้ำให้ทุกคน กูจะได้หลบน้ำนี่ไงดูดิโอ้โห จะว่ายน้ำได้นะ ก็ตอนนี้ก็จะถึงบ้านเพื่อนผมแล้วครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพิ่มไปที่กระดิ่งด้วยครับกดไปที่ลูกกระดิ่งแล้วก็เพิ่มไปที่ทั้งหมดนะครับ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็จะทำคลิปมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนกันด้วยนะครับสวัสดีครับ ตุ๊ด